ยามเช้าหลังฝนโปรยปรายผ่านพ้น ขอบฟ้าเหนือหมู่บ้านเล็กๆ ริมลำห้วยดูสดใส ใบไม้เปียกชื้นระยิบแสงอยู่ใต้แสงอาทิตย์อ่อน บ้านไม้ใต้ถุนสูงหลังหนึ่งริมคันนา มุงด้วยกระเบื้องลอนซีเมนต์เก่าๆ กลับดูคึกคักผิดปกติในวันนี้ เสียงไก่ขันแว่วห่างๆ กลืนไปกับเสียงฝีเท้าหนักๆ ที่เดินขึ้นบันไดเรือน อินถา ชายวัยกลางคน หน้าตาคมเข้ม ผมหงอกแซมข้างหู สวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวกับกางเกงขาก๊วยเก่าๆ กลับมาแล้วเหรอเมธ เฮ้อ คนข้างๆ นั่นใครล่ะลูก ปรเมศยิ้มจางๆ แววตาหวานเชื่อม พลางหันไปมองหญิงสาวในชุดกระโปรงยาวสีชมพูหวานที่ยืนอยู่ข้างหลัง พ่อ นี่บัวเงินครับ เมียผมเอง พวกผมแต่งกันมาได้สักพัก เลยพากลับมาให้พ่อแม่รู้จักครับ เสียงไม้กระดานลั่นเบาๆ เมื่อหญิงชราคนหนึ่งเดินออกมาจากด้านหลังครัว ชุดผ้าถุงคลุมกับเสื้อกระเช้าเก่า สีจางซีด แต่ใบหน้ายังเรียบสง่า เธอคือคำเอื้อง ผู้เป็นแม่ของปรเมศ แต่งกันมาแล้ว แล้วเจ้าไม่คิดจะบอกแม่มันสักคำเหรอ ผมตั้งใจจะบอกอยู่แล้วครับแม่ แต่กลัวแม่จะไม่ปลื้ม เลยคิดว่าพามาดูเลยน่าจะง่ายกว่าครับ คำเอื้องหันไปมองบัวเงินด้วยแววตานิ่งๆ เธอไม่พูดอะไร อยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบ บ้านนี้อยู่กันแบบโบราณโบราณ กฎเกณฑ์เยอะ ถ้าเข้ามาแล้วอยู่ไม่เป็น ไม่ไหวก็กลับทางเดิมเถอะ บัวเงินหน้าชา หันไปสบตากับปารเมศ เขากุมมือเธอเบาๆ เป็นการให้กำลังใจ บัวเงินน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย แต่พยายามวางตัวดี หนูเข้าใจค่ะคุณแม่ หนูจะเรียนรู้ จะปรับตัวให้ได้ค่ะ อินถาหัวเราะเบาๆ เดินมาหยุดข้างเมียตนเอง เอาน่ะเอื้อง เด็กเมืองก็แบบนี้แหละ เรียนรู้ไม่ยากหรอก เดี๋ยวก็ชิน คำเอื้อง รีตามองสามีเล็กน้อย ชินหรือไม่ชิน มันก็อยู่ที่ใครสอนนั่นแหละ อินถายิ้มนิดๆ เหมือนจะไม่ถือสา ก่อนจะหันไปพูดกับบัวเงินด้วยน้ำเสียงนุ่ม มาอยู่บ้านพ่อแม่เมธ อย่าเกรงใจนะบัวเงิน อยู่ไปเหมือนเป็นลูกสาวอีกคนนะ บัวเงินยิ้มอ่อน อมยิ้มรับคำ แต่ในใจกลับรู้สึกถึงสายตาที่ไม่อาจเป็นมิตรจากแม่ผัว ผู้หญิงจากเมืองใส่เสื้อผ้าสีสด กิริยาท่าทางนิ่มๆ แต่แววตากลับแน่วแน่แบบประหลาด ผู้หญิงพวกนี้ถ้ารู้จัก